สวัสดีค่ะ เอิญพาพี่น้องมาใส่เบ็ดเด้อจ้ะ คลองที่เอิญได้ปลาดุกหลายๆนะจ้ะ เอิญไม่แน่ใจว่าจะมีปลาช่อนไหม <laughs> หาได้ว่าได้กับฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันเนาะจ้า ตัวใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ เนาะ ลื่นเบ็ดไหม โอ้ จ้ะ เดี๋ยวเอิญตัดเบ็ดก่อนนะจ้ะตัวบักใหญ่หนึ่ง เออ เฮ็ดก็เฮ็ดไปตามภาษาของเอิญนี่ล่ะจ้ะ ปลาคอใหญ่ไหมจ้ะพี่น้องจ๊ะ โอ้ย จ้ะ เอิญนี่เป็นสะดุ้งตลอดเลย เฮ้ยจ้ะ โอ้ ตัวใหญ่เนาะจ้ะตัวที่สองเนาะจ้ะหลังนี่ โอ้ย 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 จ้ะ ถูกเบ็ดเนาะจ้ะปลาช่อน จ้ะตัวใหญ่อยู่เนาะจ้ะ จ้ะเหยื่อ เอิญเอาปลากระเดิดเฮ็ดเหยื่อเนาะจ้ะ ขั้นอ่อนไหมจ้ะ <laughs> ตัดเครือมาเฮ็ดขั้นเบ็ดเดี๋ยวนี้เอิญนี่จ้ะปลาช่อนเนาะจ้ะ จ้ะ มีแต่โตพอดีงามเนาะจ้ะ ขั้นเป็นออนไลน์จ้ะ <laughs> จ้ะ ไอช่อนถูกเบ็ดนะจ้ะ ตก อดกระจับมือตก พอดีงามจ้ะ เต็มที่สามแล้วไหมจ้ะพี่น้อง หลังนี่ไหม เออ เป็นว่าปลาเพิ่นอยู่มุมนี่เนาะ หลังเดียวนี่สามเต็มแล้วจ้ะ โอ้โอ้โอ้พ่อจ้ะแม่จ้ะ เมื่อกี้ก็ได้ปลาคอใหญ่ไปตัวหนึ่งละ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอินไปปลดก่อนเนาะจ้ะ มันคักจ้ะเบ็ดหลังนี่ <laughs> คนบ่เป็นอันปักเบ็ดกับพ่อได้อยู่เด้จ้ะ <laughs> ตามภาษานี่แหละจ้ะ เอินใหญ่อัน นี่จ้ะ เอิญใหญ่หลังนั้นมาใส่น้ำเนาะ เพราะว่าเอิญเห็นหลังนี่เพิ่นกินดีไหมจ้ะ เนาะ นี่ไหม นี่เพิ่นได้แต้มที่สามเลยได้จ้ะ เอิญมาปักเบ็ดที่คลองอัน ยังก็ <laughs> เลาะถนนเนี่ยแล้วจ้ะเพิ่นมาจากพูนอ่ะ อันนี้ก็เป็นอัน เนินภูเขาเนาะจ้ะเพิ่นก็สิเนินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ น้ำอันนี้เพิ่นสิมาจากภูเขาพุ่นเนาะจ้ะ โอ้ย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  <laughs> เออนั้น เอามองขาดมาใส่เนาะ เออ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่เนาะเอาหญ้าเอากันเด้อ <laughs> อันนี้ ป่าใส่เบ็ดเนาะพึ่งใส่เนี่ยล่ะจ้ะ อันนี้อันปลาหมอภูเขาเนาะจ้ะเอิญจะบ่ขายเนาะ เนี่ย เพิ่นกินแซ่บไหมจ้ะตัวใหญ่ เออ เพิ่นบ่คือปลาหมอแม่น้ำเด้อจ้ะปลาหมอแม่น้ำก็แซ่บอยู่แต่ว่าปลาหมอภูเขาจะแซ่บกว่า เออ เออเอามองขายมาใส่สองสอง อันยังก็อันที่ว่าอันต่อกันว่าหนึ่งอ่ะจ้ะ <laughs> ก็ได้สองโตแต่ว่าเอิมไม่ได้ถ่ายวิดีโอดอกจ้ะ อันนี้ปลาคอใส่เบ็ดเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันต่อจ้ะ เอิญก็เพิ่งมาใส่นี่นะจ้ะเพิ่นถูกเนาะ อันนี้ตาย เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ เฮ็ดบ่ได้เก่งได้ใส่เบ็ดนี่ เบิ่งฝนแน่จ้ะพี่น้องจ้า เออละกุ้มใจกับฝนเนาะ อยู่นี่มืดมาเพิ่นตกเลยได้จ้ะ เบิ่งเบ็ดเอินหลังนี่โกงคักเดี๋ยวพาพี่น้องยามก็ได้จ้ะ โอ้ยมีโตอยู่บ่เนาะอุ้ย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 มีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้โหพี่น้อง มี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  โอ้ยโอ้ย ตายลืมเบ็ด ตายแล้ว แหงแต่บ่มีเบ็ดอยู่พุ่นน่ะ <laughs> ฝนไหมจ้ะ เออ เบิ่งแน่ฝนอยู่นี่นะ พูนแม่จ้าพี่น้องจ้า อีกหลังหนึ่งเนาะ เมื่อเอิญบ่ค่อยแข็งแรง <laughs> ก็อยากให้โอ้ยโทษโทษโทษตามกล้อง นี่จ้ะ ปลากินดีเนาะจ้ะ เอิญก็อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ย ตัวจ้านี่จ้ะ พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างไงพี่น้องงามๆเนาะ คนบ่เป็นไส้เบ็ดก็ได้อยู่จ้ะเทวดาทานเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ป่าเอิญใส่เบ็ดในมื้อนี้เนาะจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอิญใส่อันน้องที่ว่าปลาดุกหลายๆหันเด้อจ้ะ เอิญก็มาพ่ออันนี้แล้วล่ะพ่อคำแล้วเนาะเอิญไปเก็บผักกันจองอัน ไปตากแห้งไว้ให้คุณพ่อเนาะจ้ะเอิญบ่ได้ลงคลิปเนาะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ